ที่รู้มาจากการที่แบบสัมภาษณ์พี่ติ๊นาเป็นศิลปินที่มีความเป็น perfectionist สูงมากเลยอะ เป็น
ในการทำงานนะ
ใช่ใช่ในการแบบลงรายละเอียดอย่างนี้เขาบอกว่าศิลปินคนอื่นเนี่ยจะมาซ้อมเนี่ย
ในการทำงาน อือฮึ อือฮึ
ทีมงานต้องเป็นคนโทรตาม
เออ
แต่คุณแม่เนี่ยเป็นคนโทรตามทีมงานเหรอ
เออ ว่าเริ่มซ้อมได้ยังเมื่อไหร่จะเริ่มซ้อมสักทีอะไรเงี้ย
ความสนุกในการซ้อมมันคืออะไรพี่ติ๊นา
การเต้นเป็นการออกกำลังกายที่สนุกที่สุดสำหรับติ๊นานะคะก็แบบว่าโอเคมันมีเพลงด้วยเราได้เรียนรู้แบบคือมันได้ใช้ทั้งร่างกายเราอะ แล้วก็ ชอบไม่รู้ดินะชอบ
เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ชอบถามว่าพี่ติ๊นายังเต้นไหวอยู่เต้นไหวอยู่หรือเปล่าตอบได้เลยว่า
ไหวสิคะ
ย้อนกลับไปเรื่อง perfectionist เขาบอกว่าพี่ติ๊นาเนี่ยเป็นแบบในแง่ของความเป๊ะในเรื่องการซ้อมอะไรเงี้ย
อือฮึ
เป๊ะจนพี่ชอตเนี่ยต้องออกปากเตือนเลยเหรอคะ
ก็ จริงๆแล้วเนี่ย
พี่ชอตที่นาใช่
คือแบบว่าคือที่นาจะกังวลหลายเรื่องมากนะว่าโอเคเรื่องซ้อมแล้วบอกเฮ้ยแล้วเพลงเลือกก็ยังจะได้ซ้อมถูกเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอ้เวทีจะเป็นยังไงโชว์จะเป็นอะไรประมาณไหน
พี่ชอตก็ ถามพี่ติ๊นาจะถาม
อะไรเงี้ยถามทุกอย่าง ซะจนบอกว่าพี่ชอตคงนึกใจบอกว่าแบบเฮ้ยอย่าแบ่งหน้าที่กันคือติ๊นาต้องรับผิดชอบอะไรก็คือรับผิดชอบตรงนั้นและที่เหลือก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ
ของทีมงาน
ของทีมงานคือเราอยากให้งานเราออกมาแบบว่า ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในทุกๆด้านอยากให้ทุกคนแบบว่ามาดูโชว์เราแล้วก็
ค่ะ
happy สนุกกับโชว์เราอะไรเงี้ย
นี่